Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Mātāpituguṇaṃ ahaṃ vandāmi. Guru upajjhāyācariyaguṇaṃ ahaṃ vandāmi.
น้อมกราบพระรัตนตรัยขอพรให้ตัวเองและหมู่คณะ กราบองค์คุณพระพุทธ สาธุ ขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายจงมีเดชเดชานุภาพ กราบองค์คุณพระธรรม สาธุ ขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายจงมีดวงปัญญาอันเลิศล้ำ กราบองค์คุณพระสงฆ์ สาธุ ขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายจงได้อริยทรัพย์อันประเสริฐทั้งเจ็ดประการในปัจจุบันชาติ จงมีผลทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ